สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์ข่าวดังเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เราสองคนมีเรื่องราวคนในวงการบันเทิงมาอัปเดตกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเริ่มกันที่สาวคนแรกเลยเจ้าแม่คอนเทนต์อย่าง
สาวออมสุชาร์นะคะที่ล่าสุดได้มีการออกมาเปิดเผยคลิปการใช้ลิปสติกแท่งเดียวแต่งหน้า เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปฟังจากปากสาวออมกันเลยค่ะ
ยังไงครับ
ยังมีรอยอยู่เลยเห็นเปล่าคะ
เออ
คือปกติออมเป็นคนที่แพ้อะไรยากมากเลยนะคะ เป็นคนที่แบบไม่ค่อย ไม่ค่อยแพ้อะไรอะ
ครับ
ชนะมาตลอดแบบว่า
อืม
เลือกไม่ว่าจะครีมหรือว่าเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออมก็แปลกใจว่าทำไมออมอะอยู่ดีๆแบบผดออมขึ้น ก็เลยเออเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าวันนั้นออมเป็นไข้ใช่ไหม ออมก็คิดว่าออมอะไข้แตก แล้วแบบมันจะเป็นแบบแตกออกมาที่หน้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
แล้วก็เลยไปถามทุกคนเขาบอกว่าไข้แตกไม่มีผื่นที่หน้า
เออ
<laughs> ก็เลยทำอะไรอ่ะ อ๋อ วันนั้นก็คือลืมเอากระเป๋าเครื่องสำอางไปแล้วออกไปข้างนอกต้องแบบไปไปเจอคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันมีลิปสติกอยู่อยู่แท่งหนึ่งออมก็เลยเอามาทาปากทาแก้มทาตาคือแท่งเดียวไง
อา
เออคอนเทนต์เนาะสาย content creator เราก็อุ้ยสวยงามเวลาทำคอนเทนต์แล้วผ่านมาวันหนึ่งมันก็เลยผื่นขึ้นนะคะ
เออ
เราก็เลยโทรไปถามเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ที่ที่เป็น อาร์ แอนด์ ดี ให้กับแบรนด์เครื่องสำอางที่ออมทำอยู่อะค่ะลิปสติกไม่ใช่แบรนด์ฟินบิวตี้นะคะทุกคน <laughs> เป็นแบรนด์อื่นนะคะ
เออ เออ
แบรนด์ฟินยังไม่มีนะคะก็คือโทรไปถามเขาก็บอกว่าคือลิปสติกอะมันจะมีแว็กซ์มีอะไรที่มันไม่เข้ากับหน้าเราที่แบบแว็กซ์ที่มันแบบเกาะปากแต่ว่าเวลาทาแก้มทาอะไรอะมันจะไม่ไม่ support กันมันจะอุดตันค่ะ
ก็ก็เลย
ตอนนั้น
ก็เลยทำ
เป็นจุดจบของสายคอนเทนต์ไปเลย
จุดจบสายคอนเทนต์แล้วก็เลยมาทำคลิปเตือนเลยว่าแบบระวังระวังกันหน่อยนะเพราะว่าถ้าเราจะใช้อ่ะอาจจะต้องใช้แบบแนว
เออ เออ
lip and cheek อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราได้ไปหาหมอผิวหนังไหมออม
ไม่ได้ไปค่ะก็คือทาครีมแก้แพ้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนที่ผื่นขึ้นตกใจไหม?
เอาค่ะ ก็ตกใจค่ะแต่แค่งงมากกว่าว่าจะไปทำอะไรมาปกติแบบร้อยวันพันปีไม่เคยไม่เคยเป็นผื่นเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วิตกถึงขั้นกลัวหน้าจะพังไหมคุณ
เออแบบว่าพัง เสียโฉม
เออ
ถ้าถ้าเป็นสมัยก่อนนะคงวิตกเหมือนกันนะคะแต่ว่าพอดีว่าช่วงเนี้ยแบบไม่ไม่ได้ถ่ายละครไงยังเป็นช่วงพักช่วงเบรกแล้วไม่ต้องไม่ต้องใช้หน้าก็เลยโอเคดีแล้วไปอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้วิตก
เออ เออ นอกจากผื่น
แต่เรา
เยอะ
นอกจากผื่นมันคือมันมีอาการ
ไม่กังวลแบบถึงขั้นต้องไปหาหมอหรือว่าอะไรเผื่อว่ามันจะมีมีเอฟเฟกต์
เออ
คือเราก็คิดว่ามันก็น่าจะหายเองได้แหละ
อะไรมากกว่าเดิม
อืม
ใช่ค่ะ
นอกจากมันผดขึ้นแล้วมันมีอาการคันเกิดขึ้นไหมครับบนหน้า
คันแล้วก็ผดขึ้นค่ะมันเกิดจากการที่แว็กซ์ที่มันอยู่ในตัวลิปสติกอะค่ะมันไปเคลือบตามรูขุมขนที่หน้าเรา
อืม อืม
อืม
ใช่มันก็เกิดการอุดตันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราออกไปข้างนอกมันเจอฝุ่นเจออะไรมันก็ยิ่งสะสมอะค่ะ
อืม
ซึ่งออมก็คิดว่าหลายๆคนอะน่าจะยังไม่รู้นะว่าลิปสติกอะมันทาหน้าไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยออกมาทำคลิปค่ะ
อืม อืมเข็ดเลยไหมคะไม่ไม่ไม่ทาเลยไหมครับคุณออม
เข็ดเลยเพราะกว่าจะหายมันนานน่ะค่ะ
เออ
กว่าจะหายก็คือแบบนี่ออมว่าสองอาทิตย์แล้วมันยังเหลือร่องรอยอยู่เลยอะค่ะ
อืม
หรือว่าถ้าอยากใครอยากลองทำอาจจะต้องเลือกที่มันแบบสามารถ
ต้องระวังเนาะ
ใช่ ถ้าใครอยากลองทำจริงๆ มันก็มีแบบลิปสติกที่เป็น Lip and Cheek อะไรอย่างเงี้ยที่สามารถทาได้ทั้งแก้มทั้งปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม หลังจากโพสต์คลิปไปมีแบบว่าแฟนๆเข้ามาแบบมีเคสเดียวกับออมเกิดขึ้นไหม
คือออมแบบเซอร์ไพรส์มาก มีคนทำแบบออมเยอะมาก คือออมคิดว่าแบบว่าเขาอาจจะทาแค่ในคอนเทนต์แต่ชีวิตจริงเขาก็ทา
อืม
แล้วเขาก็ไม่รู้เหตุผลว่าทำไมเขายังผื่นขึ้นอยู่อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้ามาบอกนะคะว่าเออเป็นเหมือนกันเลย เป็นเพราะลิปสติกแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากจะเตือนอะไรคนที่ ยังไม่รู้มาออมขาเออ
ค่ะก็ก็ขอเตือนแล้วกันนะคะใครที่แบบว่ายังแบบเอาลิปสติกอะไรอย่างเงี้ยมาแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยออมก็คิดว่าให้หยุดเถอะเพราะว่าจริงๆแล้วแบบลิปสติกอ่ะเขาน่าจะ support แค่ปากหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะใช้ทาหน้าจริงๆอ่ะอาจจะต้องใช้ที่เป็น lip and cheek นะคะ
นิดนึง อืม
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ค่ะจากที่สาวออมได้เล่าประสบการณ์นะคะ การใช้ลิปสติกแท่งเดียวแต่งหน้าไม่ได้เป็นผลดีกับหน้าเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าลิปสติกบางตัวมันก็สามารถใช้กับหน้าได้บางตัวมันก็ใช้กับหน้าไม่ได้
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าต้องเลือกใช่ไหม ต้องต้องเลือกดีๆ
ใช่ต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นิดนึงว่าอะไรควรเหมาะควรใช้กับหน้าเราอะไรไม่ควรใช้กับหน้าเรา
ใช่ค่ะ เพราะว่าสาวๆบางคนเนี่ยเขาก็ชอบใช้ลิปสติกแต่งหน้า ซึ่งบางคนเขาก็เกิดผลลัพธ์ที่ดี
ใช่
แต่บางคนเขาก็มีอาการแพ้เหมือนสาวออม เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้ามีอยู่หน้าเดียวก็ต้องรักษาไว้ดีๆนั่นเองค่ะ ปิดท้ายด้วยเรื่องราวของสาวสวยสุดแซ่บนั่นก็คือสาวโบว์เมลดานั่นเองค่ะ ที่ล่าสุดเจ้าตัวโดนดราม่าไปแบบเบาๆ หลังจากที่เธอนั้นปล่อยคลิปหยอกกับแฟนหนุ่มอย่างพี่อาเล็กไปค่ะ แต่ว่ากลับโดนดราม่าชาวเน็ตเข้ามาต่อว่าไม่มีกาลเทศะนั่นเองอะเรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
อ่าฮะ
ก็คุยกับเขาแล้วค่ะ ว่า ไปตอบคำถามให้หน่อยนะคะ
เออเพราะว่าเจอแต่คุณโบไง
<chuckles> เพราะว่า ใช่ ไปเจอนางหน่อย แล้วก็ถามนางเลยว่าเกิดอะไรขึ้น จริง ๆ มัน
อืม
แค่ไม่กี่คนหรอกค่ะที่เขามาแบบว่า "อุ๊ย ทำไมถึงทำแบบนั้น" อะไรอย่างเงี้ย แต่จริง ๆ มันก็สักส่วนน้อยที่ไม่เข้าใจ อะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็คือเข้าใจว่ามันคือคนเป็นแฟนกันน่ะ
มัน เออมันจะแปลกอะไรใช่ไหม
คนเป็นแฟนกัน หนูว่าปกติ ใช
เออเพราะว่าห่ลังกล้องปุ๊บหวานกว่านี้หนักกว่านี้
หวานค่ะหวาน แต่ถ้า อันเนี้ยคือถือว่าถูกต้องแล้วนะ คือถ้าเราไปทำกับผู้ใหญ่ที่เป็นใครก็ไม่รู้อันนั้นน่ะถือว่าผิด
เออ เออ เพราะว่าเรารู้กาลากัน
ใช่เรารู้ เรารู้ว่าถ้าเราไม่ทำเขาก็งอนเรา เราก็เลยต้องทำ
เออ แต่เล็กก็ไม่ได้เครียดอะไรใช่ไหมสำหรับเพราะว่าเจอแต่โบไงโบออกงานอย่างเดียวเล็กไม่ค่อยออกงานในช่วงนี้
แต่ พี่เล็กอะหัวเราะด้วยซ้ำว่ามันแบบ จริงเหรอ ยังมีคน
อืม
คิดอย่างนั้น
คิดอย่างงั้นเหรอ อะไรเงี้ยโบก็
เออ
เออ ก็มีแหละพี่ ก็ อ เขาก็คอมเมนต์กัน
เออ
สองสาม คอมเมนต์ อะไรเงี้ย บอก
อืม
คอมเมนต์ส่วนใหญ่ happy เอ็นดู
เอออย่างนี้เล่น
อืม
เราก็มองผ่านเหรอโบเราก็
เป็นเหตุ
คะ
มองผ่าน
หนูก็ หนูก็อ่าน หนูชอบ อ่าน
แล้วก็มองแล้วก็มองผ่านไปถึงว่าเออ
ใช่ป่ะ
ignore มันไปไม่ไม่ซีเรียสไม่ไม่
อ๋อไม่ได้ซีเรียสค่ะ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าแฟนเราอะเขา
เออ
เขาโอเค อะไรเงี้ย เขาแฮป
อืม
happy กับตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ย
สไตล์โบด้วยอะไรเป็นคนคิดเล่นอย่างเงี้ยอยากจะทุบไหม
อ่าฮะ
ไม่ทุบหรอก
<laughs> ดูนะดูเดี๋ยวเออ
เออเออเก็บอะไรเก็บอะไรเมื่อกี้
<laughs> กำหมัดแล้ว
ในมือกำมือกำหมัด
เออ
เออ
แล้ว
เสกคาถาเหรอ
เออ
เออแล้วอย่างนี้มันทำให้หลังจากนี้เวลาการทำหรืออ่าอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบว่า
ระวังมา
ต่อไป
เออหรือว่าจะทำอย่างนี้ต่อไปเพื่อให้คนมาทุบไอ้ยเพื่อให้แบบว่าเราจะได้ทุบหาตัวทุบง่ายๆอะไรอย่างงี้นะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
เออ
เป็นคำถามที่ตอบยากเหลือเกิน
เออ
ก็
ไทยซุปเปอร์มาเดลมาเลย เออ
เออ
นะ
<laughs> มันมีอะไรเรื่องจริงบ้างวะเนี่ย
ก็
ไม่รู้เลยนะตอนนี้
อ่ะจริงๆไอ้ยากไหม
ก็ก็จริงๆมันก็ไม่ได้ยากหรอก เพราะว่าหนูว่ามันเรารู้อยู่แล้วว่ากาลเทศะคืออะไร เพราะเราอยู่ในวงการบันเทิง
อ่า
แล้วก็อยู่มาถึงจนทุกวันนี้ เราเป็นคนนอบน้อมถ่อมตนอยู่แล้ว นอบน้อมถ่อมตน
ถ่อมตน
ทอมตนถูกแล้ว
อ่อนน้อมถ่อมตนสิโว้ย
ถ่อมตน
เออ นั่นแหละค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันมันก็ ปกติ อืม
มันก็พยายามใช้ชีวิตปกติอะนะมันไม่ต้องมามาแสดงหรือว่าอะไรกัน
ปกติ อย่าอย่าคิดเยอะ อย่าคิดมากนะคะ ชีวิตมันเยอะแล้ว happy กันบ้างเนาะจะมาเครียดอะไรเยอะแยะ
เออ ถ้าเทียบ
เออจริง
ก็อย่างที่โบบอกว่าหลังจากที่เธอปล่อยคลิปเนี่ยเธอก็ได้มีการอ่าน feedback แล้วก็อ่านคอมเมนต์ของแฟนคลับทุกคอมเมนต์เห็นทั้งคอมเมนต์ชมแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาติเรื่องกาลเทศะใช่ค่ะซึ่งโบเนี่ยเขาก็บอกว่าเขารู้อยู่แล้วแหละเรื่องกาลเทศะว่ามันควรหรือมันจะไม่ควรแต่ว่าเรื่องคลิปเนี่ยพี่ฟ้าคิดว่ายังไงบ้าง
อ่าใช่ ใช่ ค่ะชาว ค่ะเรื่องคลิปมันก็เป็นการหยอกล้อกันเฉยๆสำหรับโบกับแฟนหนุ่มเขา
อืม อืม
ชาวเน็ตก็อย่าดราม่าเยอะกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะก็อย่างที่โบบอกว่าทุกวันนี้โลกมันค่อนข้างที่จะร้อนพออยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ดูอะไรที่มันเป็นคอนเทนต์ที่มันน่ารักน่ารักบ้างอย่าไปซีเรียส่มากนั่นเองค่ะอ่ะก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ยังไงขอฝากรายการเมาส์ข่าวดังด้วยนะคะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาห้าโมงเย็นทางแฟนเพจ
ใช่ ใช
Facebook มาดามเม้าท์ค่ะ
และ YouTube Madame Channel ทุกแพลตฟอร์มค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ